สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเคสตัวใหม่ของ Samsung Tab เอส สิบ Lite นะครับผม อันนี้จะเป็นของยี่ห้อ dux ducis นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตอนที่ผมซื้อไอตัวเครื่องมาเนี่ย เขาจะแถมเคส keyboard ให้นะ นี่จะเป็นเคสอันนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้พิมพ์งานบ่อยๆอ่ะ จะบอกว่ามันหนักนะครับเนี่ย อันนี้คือเคสเปล่าๆ อันนี้คือแท็บเล็ตที่ใส่เคสแล้ว เนี่ยหนักพอๆกันเลยเนี่ย ถ้าพกพาไปอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ ผมก็เลยเอาคีย์บอร์ดใส่ที่บ้านเนาะ อันนี้จะเป็นรีวิวเคสที่ซื้อมาวันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแบบน่าจะมีมีเปิดเว้าตรงนี้ด้วย เวลาเปิดเนี่ยมันจะเป็นแบบเปิดหน้าจอให้เลยเนาะ ให้ดูด้านนี้ก่อน นี่นะครับเรียบๆ มีช่องที่ชาร์จให้ช่องลำโพงอันที่หนึ่งนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่องไมโครโฟน อันนี้ เคสเนี่ยมันใส่ได้ทั้งตัว เอส เก้า เอฟ อี เอส สิบ เอฟ อี ก็น่าจะใส่ได้ อันนี้นะครับผมมีเว้นตรงปุ่มมาให้ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่ม power ด้านบนก็มีลำโพง กับอันนี้น่าจะไมโครโฟน จะมีร่องตรงนี้นะครับ เอาไว้ไว้กดเปิด เวลาจะเปิดฝาจะได้สะดวก นี่นะครับผม เวลาเปิดปุ๊บ อ่า หน้าจอจะติดเลย อันนี้ ตัวนี้ผมใส่ตัวกระจกด้านนะ ผมชอบเวลาทัดดิ มันไม่ค่อยมีลายนิ้วมือ ปากกา S Pen เสียบตรงนี้นะครับ มันก็นี่ดึงออกมาได้ หรือแบบเขียนอยู่ก็ทำงานอยู่ก็ปักไว้ก็ได้ ได้อยู่ เท่าที่ผมลองใช้แล้วมันตั้งได้สองแบบนะ อันนี้นี่นะครับ อันนี้แบบนี้ เวลาจะเขียนอะไรเนี่ย มุมนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดจะดูหนังอะไรก็มุมนี้ โอเค จะประมาณนี้เลย หมดแล้วครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเครื่องนี้เขาได้อัพตัว One ยู ไอ แปด เมื่อไหร่ ผมอาจจะเอามารีวิวอีกทีแล้วกัน น่าจะใช้ให้คุ้มๆหน่อยครับ ขอบคุณครับ ปึ๊บ ปิด